สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาบอกให้รู้นะครับว่า เหรียญชนิดราคา 10 บาท รุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 ซึ่งเป็นเหรียญในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ลักษณะแบบไหนที่ขายได้เหรียญละ 5,000 บาทนะครับ สูงสุดนะครับ และผมก็รับซื้อด้วยนะครับ หากใครมีนะครับ แต่ก็อยากจะขอให้ชมคลิปให้จบด้วยนะครับ ให้ละเอียดนะครับ จะได้เข้าใจเป็นอย่างดีนะครับ ไม่งงไม่สับสนไม่เข้าใจผิดนะครับ เหรียญแบบนี้เป็นเหรียญยอดฮิตที่ผมได้ทำคลิปให้ความรู้หรือว่าประกาศรับซื้อมาหลายรอบต่อหลายรอบจนจำไม่ได้แล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาย้ำอีกนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้และหลายๆคนยังไม่เข้าใจนะครับ ตามที่ผมได้สังเกตดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้บนหน้าจอด้วยนะครับ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อนะครับ เป็น ID Line และก็ QR Code Line นะครับ มาเข้าเรื่องนะครับ เหรียญภาพแรกภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้ทางหน้าจอ ทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนั้น ก็คือเหรียญชนิดราคา 10 บาท รุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นะครับ ถ้าเป็นเหรียญแบบหาง่ายนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ผมจะไม่อธิบายเยอะนะครับ ชมตามภาพเลยนะครับ ทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ แบบนี้เป็นเหรียญแบบหาง่ายแบบปกติที่ผลิตเยอะนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นโลหะสองสีนะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกเป็นสีเงิน แล้วก็ด้านในเป็นสีทองเหลืองนะครับ แบบนี้หาง่ายยังไม่เป็นที่นิยมนะครับ ยังไม่มีราคานะครับ และผมก็ยังไม่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนแบบที่ลักษณะที่มีราคาแพง ซึ่งผมรับซื้อสูงสุดเหรียญละ 5,000 บาทนั้นเป็นแบบไหนชมภาพครับ เห็นไหมครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นเหรียญชนิดราคา 10 บาท รุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่เป็นแบบโลหะสองสีนะครับ จะเป็นโลหะเนื้อเดียวกันสีเดียวไปหมดเลยนะครับ ก็คือสีเงินนะครับ และก็จะไม่มีรอยต่อของเหรียญเลยนะครับ จะเป็นเนื้อเดียวกันไปหมดทั้งเหรียญเลยนะครับ แบบนี้มีราคานะครับ หากใครมีตามนี้ถ้าสภาพงดงามสวยๆ ผมให้เหรียญละ 5,000 บาทนะครับ แต่ถ้าสภาพหย่อนสวยราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญนะครับ ก็หากใครมีตามนี้นะครับ ก็สามารถส่งรูปมาให้ผมดูได้นะครับ เพื่อจะประเมินราคานะครับ ว่าผมจะให้ราคาเท่าไหร่นะครับ ผมให้ราคาตามความสวยของเหรียญนะครับ หากพึงพอใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็จะมีการซื้อขายกันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ แต่หากว่าเพื่อนๆนั้นไม่พึงพอใจกับราคาที่ผมได้เสนอไป จะเก็บไว้ก่อนหรือว่าจะรอขายให้กับนักสะสมท่านอื่น หรือว่าเก็บไว้เพื่อเป็นการสะสมนั้น ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้ายินดีจะแบ่งปันให้กับกระผมมาสะสมนั้น ผมก็ยินดีจะรับซื้อนะครับ